รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ก็ไม่ใส่ ดี ต้องใส่แมสให้มันรอบคอบเวลาไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย แม่หนูนี่นวดดีมากเลยเพราะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จวันนี้สิบหกงาน ไม่มีงาน
ดีไหมคะ
ฮะ
ตรงหัวดีไหมคะ
หัวดีไหมดีจ้า มันต้องเพราะว่าพี่นอนน้อยด้วยแล้วแบบว่ามันต้องขยี้แบบให้มันคลาย
ขยี้
ใช่ขยี้ถึงขยี้หัว
หนูขยี้หัวดีไหมคะพี่
เออ ดีจ้า เอาไปเล่นบ้านไหมลูก
ได้
ไปนะ
ปะ ไปเล่นบ้าน เอา
มันจะเป็นข่าวเป็นอะไรหรือเปล่า ลูกเคลียร์ข่าวเดิมก่อนไหมลูก
เขายังเป็นข่าวอยู่นะครับ
ไอ้นะ
ขอโทษพี่บอลด้วยนะครับเพิ่งเป็นข่าวไปใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ยดูดิแล้วไปเล่นหัวพี่บอลเขาแบบนี้ผมผมยุ่งหมดแล้ว
หนูชอบแบบผู้ชายชื่อตีอะไรอย่างงี้ไหมลูก
ชื่อตีนี่แฟนเก่าเขาชื่อตีพี่บอล
เอ้ยพี่ก็ตีลูก
พี่ตีอะไร
ตีใส่ เดี๋ยวไม่กลับ
พี่อันไปก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตด
พี่เคยเจอ
เป็นไงอ่ะ
พี่เคยเจอแบบเสียงเงี้ย
อุ้ย อ๋ออุ้ย
โอ้ โอ้
ลมสวนมาเลยเหรอ ทำทรงผมทรงเผ้าพี่บอลให้ดีๆหน่อย
แทมไหนอะ
อะ
ทำทรงผม
ทำเออ
ทำ
ทรงพับ
ก็พี่เขาบอกว่าให้ขยี้หัวพี่เขาแร
ได้เลยคือพี่เป็นกันเองอยู่แล้ว
ง
ครับ
คือแบบโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ครับ
สุภาพสุภาพสตรีเนี่ยชอบเข้าหา
อ๋อ
ครับผม
พี่บอลครับก่อนก่อนก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มเนี่ยผมขออนุญาตสวอป ตรวจ เอ ที เค ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยถือว่าที่นี่ รอบคอบนะ
ใช่ครับเป็นมาตรการนะครับ
สวอปหนูสวอปยังลูก
ใช่ครับ
สวอปแล้วค่ะ
โอ้ยนึกว่ายังไม่สวอปพี่มีเครื่องสวอปเอาไหม
นะ
ไหนคะไหนคะเครื่องสวอป
พี่มีไมค์เองนะฮะ
พี่พี่มีเครื่องสวอป
เป็นยังไงลักษณะ
เครื่องสวอปพี่ก็ไม่ยาวมาก
อ๋อ
บางที่เนี่ยโอ้โห
เป็นก้านแข็งๆหรืออ่อน
เป็นก้านแข็งๆอันนี้มันจะอ่อนก่อน
อืมและและและแหย่ลงไปมันจะเจ็บไหมอะคะพี่
ใช่ ไม่เจ็บลูกมันจะเพลินๆแรกๆแรกๆจะอ๋อ
อืม
ๆอ๋อโอ้ยร้องงี้เหรอ
เออ
มันจะร้องหน่อยนึงใช่น้ำตาไม่ไหลบางคนได้แหย่น้ำตาไหล
อ๋อ
ของผมเนี่ย
อ๋อ
หัวเราะเพลิดเพลิน ใช่มันจะจักจี้
เข้าไปลึกไหม
อะไรนะ
แย่เข้าไปลึกไหม
ก็มิดมิดไม้ฮะ
มิดไม้เลย
ใช่ มิดไม้
แต่แต่ผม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 มีเครื่องตรวจของผมอ่ะ
นั่นๆเอามาลองสิ
ได้เดี๋ยวเราลองสวอป
สวอปเครื่อง
อ่า
อ่ะ
สวอป
ขออนุญาตสวอปนะ
เออ เฮ้ย
เอาตายเลย
พี่พี่พี่
โอ้
โอเคไหม
อ่ะขึ้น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 มาก่อนค่ะพี่
ดูช็อต ช็อตหนักกว่าไม้อีกพี่
ไอ้หนู มีโชว์ครัวกระบองไฟเลย
ไอ้ไอ้ที่สวอปจมูกฮะ เออดูแลดีดีพี่บอลนะ
อ่าดูแลดูแลโอ้โห เนี่ยเห็นพี่พูดมากแบบนี้พี่ต้องคอแห้งแน่ๆเลยอะค่ะ
หนูกล้าเล่นเดี๋ยวพี่กล้าเล่นมั่งหนูอย่าร้องนะลูก ให้พี่กล้าเล่นมั่งพี่หนูอย่าร้อง
เข้าทาง
อ่า
ว่าแต่
ลา
เว้
อะไรคะ
ว่าแต่
ย
จะแอร์ทำไมล่ะ
ว่า
เขาจะไม่แอร์เลยเจ๊
ดึงลงขนาดนี้เลยเหรอ
น้อง
อ๋อ
พี่ไม่ได้คิดอะไร
น้อง
น้องเขามาดูแล
เอ้ย
น้องนุ่งน้องนุ่ง
อะไรนะ
น้องนุ่ง
ลองถอดสิ
จะ
จะทำ
สวอปสวอป
เออสวอป
อ๋อ
สวอป
มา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 ว่าแต่วันนี้พี่บอลอยากดื่มอะไรดีอะคะ
เดี๋ยวก่อนเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวพี่ขอ
ค่ะ
กาแฟเดี๋ยวเพราะผมไม่ได้นอนอ๋อ
อุ้ยกาแฟ
ใช่เอาเอากาแฟปั่น
กาแฟปั่น
กาแฟปั่นแต่ว่าแยกน้ำแข็ง
อ๋อได้ค่ะอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะคือ
โชกโชกตกใจกาแฟปั่นแย่งน้ำแข็งมันเป็นยังไงอะคะคุณพี่
ใช่ พี่หยอกเล่น
อ๋อหยอกเล่นคุณพี่น่ารักอะ
แหมหนูก็น่ารัก
เอ้ ย
เอาอีกแล้ว ไม่ได้หยิก เขายังไม่ร้องเลยเจ๊
ใจคอไม่ดีเลย
น้องครับ
คะ
เอ่อถ้าถามอะไรไปมันจะดูเป็นการละลาบละล้วงไหมเอ่ย
ไม่ละลาบละล้วงหรอกค่ะพี่ถามได้เลยค่ะ
ว่าแต่ว่าหนูอะมีแฟนยังครับ
โอ้ย แฟนไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีอะจ๊ะ
ก็ผัวที่บ้านไม่ให้มีอะค่ะ
นี่อำพี่มันเนี่ย
<laughs> อำค่ะ
นี่หยอกพี่ตลอดเลยอ่ะ
ก็พี่น่ารักอ่ะ
เออ
อืม
มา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  เด็กมันไม่รู้บอย บอยบอยเด็กไม่รู้ ไม่รู้ไอ้บอลลิสเยอะ
entertain ดีๆนะ
ค่ะ
เอาจริงๆมีแฟนยังเอาจริงๆ
มีแฟนเหรอคะ
แหม ดูสิถามแค่เนี้ยทำเป็นเขิน
ไม่ได้เขินค่ะกำลังนับอยู่ค่ะว่ากี่คน
เน่ ปะโท เอาจริงๆหนูนี่เป็นคนตลกอารมณ์ดีนะเนี่ย
ก็ ตลกค่ะ
เอาจริงๆมีแฟนป่ะเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรมาไหมเอาจริง
ไม่มีค่ะ
ๆมีแฟนหรือเปล่าดีๆไม่ได้โกหกพี่แล้วแบบมีแฟนอะไรไม่เอานะไม่ใช่แฟนแบบไปพูด ออกข่าวมีฟีหรือเปล่า
เปิดตัวคนใหม่แล้วนี่
เอาดีๆเอาดีๆการที่พี่จะมี
เดี๋ยวก่อนพี่เราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่า
อ้าว
เปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนเรื่องเราเปลี่ยนเรื่อง
คือในเมื่อหนูบอกไม่มีพี่จะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่จะไปต่อกับหนูดีไหมหรือว่าพอแค่นี้
เอาแล้ว
อื ม
มีหรือเปล่าดีๆนั่งแบบนั่ง
อ่านั่งนั่งขอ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 อนุญาตนั่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดูแล
แฟนเหรอคะ
จ้า
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
นั่งนั่งขอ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 อนุญาตนั่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดูแล
แฟนเหรอคะ
จ้า
ดีไหม
ลาลา
ตรงสเปคไหมตรงสเปคไหม
อะไรนะ
ตรงสเปคไหม
ใช่ ใช่เลย
หนูหนูหนูนั่งโอเคไหมคะตรงนี้
ขยับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคไหมคะตรงไหมคะ
มัน มันยังไม่ตรงกันลูก
ไม่ตรงเหรอคะโอเค
ไม่
ใช่
ไม่ตรงสเปคอ่ะ
ไม่ ไม่ตรงหมุดลูก เอออุตส่าห์อุตส่าห์ปักหมุดหนูขับตามโลมาเลยลูก
ไม่ โอเค
พี่ปักหมุดแล้ว
ขยับใหม่ก็ได้ค่ะ
จ้า
เอาเอาแบบตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ตรงๆเลยลูก
โอเคได้ค่ะพี่
เอ้ย
ไอ้เจ๊ จะโวยวายทำไมเนี่ย
หลังร้านด้วยไปหลังร้านนะ
พี่เขาบอกตรง
ฮะ
หลังร้านเลยเดี๋ยวผมดูด้วย
ที่ไหนนะ
หลังร้านดิ
หลังร้าน
เอ้ย
ได้เหรอ
ก็ได้ดิเดี๋ยวผมขอดูด้วย
มาไป เฮ้ย ปะโท ติ๊งต้องตลอดเลย
พี่เขาเป็นคนตลก
โอ้โห
ดูแลพี่บอลดีๆแบบนี้นะวันนี้เป็นมินิคอนพับ
โอเคค่ะ
เฮ้ย
มินิคอนแน่
เฮ้ย
มินิคอนเสิร์ต
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เอาเมื่อกี้ตอนที่ซ้อมสามอันนะ
ลืมลืมลืม
เอางี้ เดี๋ยวก่อนที่พี่จะเล่นเนี่ยพี่ต้อง วอร์มนิดนึง
ครับ
ให้พี่ sound เลยดิ
sound ไหม
น่า sound check
อ่า sound check ไหม
sound check ก่อนเลย
ครับผมอ่าจัดไป
อ่า เอางี้ วันนี้พี่ไม่ได้เอาแดนเซอร์
คะ
ครับ
ไม่ได้เอาแดนเซอร์มา น้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเต้นเป็นแดนเซอร์พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยเต้นไม่ค่อยถนัดเลยอะค่ะ
โอ้ยนิดเดียวเอง
อืมมันมันมันจะเขินนะคะพี่มัน
โอ้ไม่ต้องเขินหรอกเต้นพี่หน่อยนะรู้เปล่า
มันจะเขิน
อย่าไปเขินสิรู้ป่ะลูกเต้นพี่นิดนึง
โอเคค่ะ
นะ
ค่ะ
โอเคไหมลูก
ค่ะนิดนึง
ตึงหืม
นิดนึง
อืม
โอเคค่ะ
ได้เลย
ได้ได้ค่ะ
เอาตังค์ไปเปิดห้องไป
เต้นเลยไหม
สี
เสียงเสียงเราเริ่มอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆแล้วอะ
อ่าเสียงอ่อน
อ่ะ
แต่อย่างอื่น เดี๋ยวเต้นนิดนึง
นิดนึงโอเคค่ะ
ไม่ต้องอายแล้วลูกเออ
โอเค
เออมา
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
อะไร
อายค่ะพี่
เมื่อกี้อาย
อายค่ะ โทษที
อายเหรอ
อายค่ะ
ขอดูแบบไม่อายอีกรอบได้ไหมเพลงมา
ดนตรีมา
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์
ไปแล้วไปแล้ว ลูดนะลูดนะลูดนะ
เร็ว
อะไรให้เธอมอง
ไปดึง เออพี่ว่า หนูหนูแบบชอบเต้นกับสาวเต้นกับอะไรแบบนี้ ตรงนั้นมันตกเฟรมลูก
แล้วเต้นตรงไหนดี
อ่ะเดี๋ยวพี่เป็นสาวให้มา
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคเมื่อกี้มันตกเฟรม
ถูกต้องคิดว่าพี่เป็นสาวแล้วกัน
แต่เมื่อกี้หนูเขินนะคะพี่ให้หนูเต้นอีกรอบนึงเหรอคะ
เอาเต้นแบบเขินๆเออเพลงมา
เอาเต้นแบบเขินๆโอเคค่ะ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
พี่บอลเป็นเสา ยั่ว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 บดบดยั่วบดบด
พี่ขอนะพี่ไหว้พี่ไหว้พี่ไหว้ขอนะพี่ไหว้นะ เจม
เสาทำไมมันอ่อนไหวเงี้ย
เจม
ครับ
บอกเขาเท่าไหร่พี่ก็สู้
เอาแล้ว เสียชัดเอาแล้วเสียชัดชัยเอาแล้ว
เว้ย โอเคเดี๋ยวผมพร้อมแล้วผมเนี่ยผมแสดงเลย
ได้ครับเดี๋ยวมีแขก วี ไอ พี มา
โอแขก วี ไอ พี
ครับรอสักครู่เดียวพี่บอลอ่า
ได้เลย เยี่ยม
น้องปาล์มดูแลพี่บอลไว้
ดูแลพี่
เอ้ามาแล้วมาแล้ว
มามานี่นี่นี่
สวัสดีครับ
เออต้อนรับแขก
สวัสดีครับ
เอส ไอ วี หน่อย
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เออแขก ไอ ซี ยู
ไม่ใช่ค่ะ
เออแขก วี ไอ พี
ใช่
จะตกใจทำไม
Acting
โอ้
เป็นแขก วี ไอ พี
นี่นี่นี่
ครับ
มาใช้บริการ โอเค ตกลงเลือกหนูขึ้นห้องเลยลูก
ครับ
ไม่ใช่หมอ
เป็นไหมอาร์ตอะไรนี่ร้านอะไรเนี่ย
ออโต้แบกอันนี้เป็นออโต้แบกศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นยินดีต้อนรับครับ
อ๋อใช่เอาเธอจะทำอะไรบอกเขาไปสิเราจะทำอะไรเราก็บอกเขาเออเขาบริการดีนะที่เนี่ยเขาล่ำลืออยู่
ฉันอยาก ใช่เดี๋ยวฉันจะ ฉันกลับแล้ว
เธอก็
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ไปไหน
เธอจะพูดแทรกทำไมล่ะเดี๋ยวฉันจะบอกเขาเอง
เอออย่าไปพูดแทรกเขา
ฉันก็ให้สีตาพูดเนี่ยสีตาก็พูดสิ
เออชอบพูดแทรกฉันก็สะบัดต่ออย่างเงี้ยนะ
สะบัด
เอออย่าไปพูดแทรกเขาคุณต้องการอะไรคุณก็บอกเขาไปเลยเราไม่ต้องไปพูดแทรกเขาทางเราจะได้รู้ว่าบริการแบบไหน
นี่เธอ นี่ก็เป็นอีกคนเหรอเนี่ย เอาแค่คนเดียวก็พอแล้ว ฉันอยากเปลี่ยนยาง
ใช่ไหมเธออยากเปลี่ยนยางใช่ไหมเอ่อส่วนฉันอยากเปลี่ยนผัว
ใช
เปลี่ยนผัวไม่ได้ครับที่นี่
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ทันแล้วใช่ไหมลูกสองแล้วอะสิ
โอ้
เปลี่ยนไม่ทันแล้วฉันอยากเปลี่ยนโช้ค
อ๋อเปลี่ยนโช้คครับ
รถฉันจอดพิงเสาไฟไว้อยู่ตรงนั้นนะ
พิงเสาไฟ
เออฉันปั่นจักรยานกันมา
โอ้เอางี้ผมไปเปลี่ยนโซ่ให้ดีกว่า
แหม ไม่ต้องเปลี่ยนโซ่
ครับ
ฉันขับรถกันมาจอดเอาไว้เปลี่ยนโช้คให้หน่อยแล้วก็เปลี่ยนยางให้ด้วย
ใช
อ๋อเปลี่ยน่โช้คเปลี่ยนยางลักษณะช่วงล่างไม่ค่อยดีแล้วนะ
อ่า
อ่ะใช่ช่วงล่างไม่ค่อยดีช่วงนี้ขับแล้วล่อนน่าดู
โอ้
ไม่ค่อยเกาะถนนแต่เจอลูกระนาดนี่สู้นะเออลูกระนาดนี่สู้เลย
แล้วฮะ อ่าลูกลูกระนาดไม่พอมีลูกนิมิตด้วยนะ
ไอ้
ขยันอ่านเธออ่ะ
อำอ่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ
เออ
เออ
เดี๋ยวดูแลบริการให้เป็นอย่างดีเลยครับ
ได้แนะนำซิว่ามีอะไรบ้าง
แนะนำสิ
ค่ะก็อย่างเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเราก็จะมีโปรโมชั่นค่ะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านไปเลยค่ะเมื่อมียอดซื้อ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ
โอ้แล้วมีอะไรบ้างครับ
โอ้
ก็
เนี่ยมีอะไรครับด้วย
นี่พูดครับอะไรแกเล่นเป็นผู้หญิงพอเห็นตัวใหม่ๆมาไม่ได้เลยนะลูกตั้ม
เอาใหม่ๆมาก็เอาซะหน่อยดิพี่
เอ้ย
หาใครมามันก็ไม่รู้ตัตตี้อย่างนี้ไอ้ทองอย่างนี้อย่างนี้เอานี่มาสิ
เออเนี่ยแล้วถ้ามันขอเบอร์อย่าไปให้มันนะไอ้นี่ขอเบอร์ทุกตัวเลยนะ
เอ้ยไม่งั้นมาน่ะ
จีบหมดแหละ
เออ
เอ้ย
นี่ในงานแต่งงานฉันน้องแอร์มันยังจีบเลย
จริงไหมเนี่ย
แอร์ไหน
แอร์น้องแอร์สตรอเบอรี่อ่ะ
ไม่ใช่ฉันไม่เคยไป
เออ
แกไปจีบเขา
เธอนี่รู้เรื่องมากเลยเนี่ย
ใช่
เขาเล่าให้ฉันฟังเขาบอก
มันไดเรกกูด้วยไดเรกเลย
ใช่ลูกตั้มอ่ะในงานพี่กู้เขาขอเบอร์หนู
เออ
เขาไลน์มาจีบกล้าจีบแอร์สตรอเบอรี่เลยอ่ะเนี่ย
ฉันไม่รู้
อีลูกตั้ม
เขาตอนนี้โดนขอแต่งงานแล้ว
ใช่
ใช่ฉันก็เจ็บใช่
เจ็บใช่ด้วยเจ็บใช่
ฉันก็เพิ่งรู้
ใช่ นานแล้วเอ๊ะทำไมเธอรู้เยอะจังเลยอ่ะ
ไดเรกเมสเซจไปหาเขาตลอด
แล้ว ชมพู่
จ๋า
ดีนะจังเล่าเรื่องพี่ให้ฟังป่ะ
ลีน่าจังพี่จีบเขาเหรอ
เออ
บ้าบอ
พี่บอลไปจีบรัตนามา
ให้พระลงโทษอย่างหนัก อ่ะมีอะไรไหนแนะนำใหม่สิโปรโมชั่น
ซื้อยางคึมโฮนะคะสามแถมหนึ่งค่ะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องในราคาพิเศษค่ะที่สำคัญนะคะ ทูแนป ค่ะชุดทำความสะอาดลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้
เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีพิเศษเฉพาะสมาชิก พี ที Max Card Plus นะครับผมเมื่อซื้อ
ค่ะ
Accessory อุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์นะฮะลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช็คซ่อมบำรุงอะไหล่ตามระยะลดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ดีเนาะเขาแนะนำโปรโมชั่นดีๆแล้วเขาไม่มองตาพวกเราเลยเนาะ
ใช่เธอมองอะไรอ่ะ
โอ้
มองมองนิมิตเนื้ออยู่ฮะ
อ๋อ มองเหนือ
ดีมากและได้ข่าวว่ามีมินิคอนด้วย
ใช่ครับ
มินิคอนเสิร์ตจากใครเขาวันนี้
บอลเชิญยิ้ม
อุ๊ย
อ้าว
มาแล้ว
อ้าวเหรอ
นี่นี่ตัวจริง
หลบสิหลบสิ เห็นไหมเธอเห็นไห
เห็น
ไปดูสิ
ฉันเห็น
เนี่ยที่เราอยากได้ไปลงบ้านใหม่เราอะโซฟาหนังตัวนี้หนังดีด้วย ซื้อจากที่ไหน
เอ่อ
ที่ไหน
อีเกียครับ
อีเกียเหรอเออเออเออดีมากขอบคุณมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมาตื่นเต้นโซฟาทำไมอ่ะ
อยากได้โซฟาใหม่
ตื่นเต้นกันนี่นั่งอยู่นี่
แม่
นั่งอยู่
ใช่ปะเนี่ย
กราบสวัสดีคุณแม่สองจึ๊ก
ใครสองชุด
ผมลูกบอลแม่จ๋า
พี่บอล
โอ้ย
ใส่แมสอยู่จำไม่ได้ว่าเป็นพี่บอลโชว์
อุ้ยอุ้ย
โชว์ลิ้นด้วยไอ้ ไอ้ ไอ้โชว์ใหม่สิ อยากดู
ไปขวางทางลิ้นทำไมเรา
ดูพี่บอล
สวัสดีคุณแม่ครับ
ติดตามแกชอบไหม
ฉันชอบฉันชอบลิ้นเขาเมื่อกี้เนี้ย
อุ้ย
เอาเธอกรีดเขาสิเธอกรีดเขา
คุณแม่เจแปน
ไม่ใช่เจแปนนั่นที่เจเพชร ไม่ใช่เจแปน
เก่งใน
เสียงเหมือนใครเลย
เสียงเหมือนใครถ่ายสิถ่ายสินี่ไปเต็มมีเต้นเนี่ยถ่ายสิใคร
เอ้ย
ใคร
คุณแม่ยังรักลูกบอลเหมือนเดิมเลย คุณแม่เลย
มาทำไมเนี่ย
กรีดเขาสิแกก็ไปกรีดฝั่งนู้นสิคะ
หนึ่งสองสามปั๊บเรียบร้อยครับคุณแม่
ขอบคุณมาก
หยอกเล่นนะ
เนี่ยคุณแม่เย้าเย้าลูกบอลตลอดเลยคุณแม่
นี่
คุณแม่ครับแล้วถ้าถ่ายรูปเนี่ย
ไม่แวะหน่อย
เออเขาไม่สนใจไอ้ฉันเลย
เอาเลยฮะ
มึงมึงเหมือนเลย
ทุกคนเอาเลย
เอาอะไรเอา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 
เอาเลยเอา อุ้ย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 
อุ้ย กอดเราเห็นกอดเราด้วย
เขาเตะเขาเตะผม เขาเตะผมคุณเขียนด่าเขานะ เนี่ยคนนี้
ใจเย็นไหมปองใจเย็นนะฮะ